ได้ยินไหมได้ยินไหม
เดี๋ยวตำรวจมาเยอะ
ป้า มีคนว่าไม่ได้ยิน ไม่ได้ยิน
มึงไม่ต้องมาพูด ไม่ใช่คนจริงบ้านกู
เขาบอกว่าไม่ได้ยินไง
เอาอีกเอาอีก
ไม่ต้องพูดนะ
ให้เสียงดังหน่อย
ไอ้หน้าเฮีย
อ่าได้ยินยัง ได้ยินหรือยัง
เดี๋ยวพี่โนดมา
ป้าอาบอาบน้ำยัง
ตำรวจเยอะอาบแล้ว
อาบมากี่วันแล้ว
กูทุกวันแน่ชีวิตจริงในบ้าน
สามวันอาบป้ารัตนาสามวันอาบ
คนที่ไม่ใช่พระบอกกำลังเอาติงกระทืบนะ
ป้ารัตนาจัดฟันหรือยังเขาถามมาเนี่ย
ไม่ต้องมาถามกูเลยไอ้ปากสักกระเบือ
อ่าป้ายิ้มหน่อยยิ้มหน่อย FC ให้ยิ้มหน่อย
กูไม่ยิ้ม
ยิ้มหน่อย
กูสวดนะ
ยิ้มหน่อย
เรียกตำรวจมาเยอะ
ป้ามีคนอยากให้ยิ้มเดี๋ยวโอโอตังห้าร้อย
อืมกูไม่เอาหรอก
ไม่เอานะไม่เอาไม่เอาอะ
ชีวิตจริงเนี่ยเดี๋ยวจะเกิดขึ้นแล้วกูอาจจะสวดภาวนาเยอะๆเลย
ป้า มีคนไม่ได้ยินเสียงป้าขอเสียงดังๆหน่อย อ่าป้าพูดเลย
เสียงดังนะเพราะไอ้นายหีมันสั่ง
อ่า ได้ยินนะเต็มๆนะ
เดี๋ยวพี่โนดมา ความจริงก็จะเกิดขึ้น
ป้าผัวป้ารออยู่โรงแรม ป้าไปเจอมาหรือยังเขาถามมา
ไม่ต้องมาถามกูนะไอ้นายหีหน้าควายนะสักกระเบือ
ป้าทานข้าวหรือยัง
ยัง
แล้วป้าจะแดกตอนไหน
กูจะแดกบ้านกูเป็นประจำในชีวิต คนมันตายจะมากันแล้ว บอกจะถือปืนมาด้วย
เขาว่าป้าโชว์เหงือกหน่อย ยิ้มยิ้มโชว์เหงือกหน่อย
มึงไม่ต้องให้กูยิ้มหรอก
ขอให้โชว์เหงือก
นี่ไง
อ้าวโชว์แล้ว
โอ้โหโดนตีนเลยพระจัดสรรให้ทำอย่างนี้เลยเหรอเจ๊
นี่แหละ พวกมึงนั่นแหละ ไม่ใช่เกิดบ้านกูเลยนะ
ป้า
คนบ้านใต้พูดกัน
ป้า เขาให้ป้าลุกเต้นหน่อย
กูไม่แป้ง
นิดเดียว
กูจะสวด
ป้า เขาขอเต้นหน่อยนิดเดียวอ้าวเอาเลย เอาเลย
เอาเอาเอาเฮ้ย
นี่มีพ่อแม่เนี่ย
เจ๊ต้อย
กวักมือเรียกเราเยอะเลยเพื่อนพี่โนด
ป้านั่งลง
เอาเจ๊ต้อยวะวะเอ๊ะเอ๊ะเอา
นั่งลง
มึงไงไม่ต้องมานั่งมันกู
นั่งลง
มึงในชีวิตนี้ไม่ใช่จริงเลยนะ
นั่งลง
มากันแล้ว
อ่านั่งลง
ไอ้สัส
อ่าด่าแล้ว ป้า
เสียวแทนไม่ไหวเลย
ป้าเขาให้ผม อ่าป้าทำเสียงเหมือนผมนะนิดเดียว
ควาย ไอ้ควาย
วอเอะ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 เอาเร็ว
ไอ้สัตว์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 
ไม่ใช่วอเอะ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 
ไม่ต้องมาสอนกูนะ ชีวิตจริงไงเดี๋ยวจะเกิดขึ้นกันหมดแล้ว
นิดเดียว
ศักนินรัตดาวาสนาดานายมาโนดรัตนาวัฒนาใสลุงเพื่อนพี่โนดเยอะเลย
ป้านิดเดียว ป้านิดเดียววอเอะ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 
เฮ้ยกูไม่มีเสียงมึงหรอก
เฮ้ยลิขสิทธิ์
ลิขสิทธิ์เหรอ
เออป้า
เขาจะมายิงมึง
ป้านิดเดียววอเอะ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 
ไม่ต้องมาสอนกูนะ
ป้าวอเอะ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 อืมอืม่
ไม มาเลยมาเลยเนี่ย
น้องเพื่อปะ
ตำรวจมายิง
เจ๊ต้อยเป็นอะไรเจ๊ต้อย
เอาอีกอีกบีละบีละ
แล้วตำรวจมากวักมือเรียกกันเต็มเลย
เหรอ
กูตามนั่ง
ไอ้แม่เย้
อื นั่งดี
มาเดี๋ยวพี่โนดมา
นั่งดีๆนั่งดีๆอ่านั่งดีอ่าคุยกัน
เดี๋ยวไม่ใช่ชีวิตแค่นี้นะ ไอสัตว์ไอสัตว์ไอสัตว์
ป้า FC บอกว่าทำหน้าตาดีใจหน่อย ดีใจ
ดีใจนะเพราะให้ไอ้เฮียนี่ตายเลย
เสียใจทำท่าเสียใจหน่อย
ไม่เสียใจทุกอย่างสอนนั่นเดี๋ยวพี่โนดจากนี้แล้วดาวก็จะก็จะบังเกิดขึ้นแล้ว
นิดเดียวนิดเดียวนิด ทำท่าเสียใจ ทำท่าเสียใจทำท่าเสียใจทำท่าเสียใจก่อน
มีด
เหมือนกันเอาอย่างนี้ดิ
ไอสัตว์โอ้
แทงเลยเนี่ยแทงแล้วใครแทงก่อนได้เปรียบ
ย โอ้โหจิ้มเราเจ็บแล้วเนาะ
ใครแทงก่อนได้เปรียบไงเอาเอา
เดี๋ยวพี่โนดมาจริงๆเลยชีวิตกูนะ
เอาเอาเท้าลง
มึงเนี่ยคนมันตายหัวกันเลยนะที่แอบยิงเอง
มองมองกล้องมองกล้อง ดีใจหน่อยดีใจหน่อยทำท่าดีใจหน่อย
ดีใจให้นี่ตายนะ
เสียใจเสียใจ ถ้าเสียใจ ถ้าเจอผู้ชายรูปหล่อ
เสียใจนะที่อินี่ไม่ตาย พระดนใจให้พูด เดี๋ยวพี่โนดมาแล้วชีวิตจริงเนี่ยเกิดขึ้น
ป้า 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 ผู้ชายหล่อๆเดินผ่านทำไงทำได้ไงเหมือนอยากกินไหมล่ะแลบลิ้นเออแลบลิ้นเออถูกต้อง เอาผู้ชายเดินใหม่คนแล้ว ผู้ชายรูปหล่อเดินผ่านทำไง ผู้ชายหล่อๆเดินเดินเดินผ่าน
น้องดูมันสอนเราอย่างนี้นะ
ไม่ผู้ชายหล่อๆเดินผ่านทำไงล่ะ
ค่ายนาหีคนนี้ด้วยเหอะ
ไปทำแบบนี้ป้าป้าป้าดู
โอ้ย
อะไรเนี่ย มันอะไรเนี่ย
โอ้ยมันเจ็บเอวเราเจ็บเลย
เจ็บที่ไหนป้าแทงผมก่อน
พี่โนดมาพอดีเลย
เอ้ยป้าแทงผมทำไม
โอ้ยมันแทงท้องเรานี่แล้วมึงว่าเราแทงมัน
แทง ป้าแทงผมจริงๆนะ
เอามือมาจิ้มเราเจ็บเลยเนี่ย
ป้าแทงผม
มึงดำเนินเรื่องนี้ตายเร็วเลย
ป้า
อืมเดี๋ยวคุณต้องตายเข้ามากันแล้ว
เอาเท้าลงได้ไหมเนี่ยเท้าเนี่ยลงได้
โอ้ยโอ้ยน้องเจ๊ทนไม่ได้แล้ว
เอาเอา เหมือนกันนี่ก็ทนไม่ได้
มึงมาอยู่บ้านกูทำไม
ป้ามากับผมทำไม
ไอ้สัส
เดี๋ยวนะอืม
นี่
อะไรอะไรป้า
ชีวิตจริงขอให้บ้านนี้เกิดขึ้นกันหมดทุกคนเลยค่ะ อันนี้เป็นความฝัน
ป้า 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 ป้า
น้องฟังดูนะเจ๊ไม่สบายใจเลย
ป้า ไม่สบายใจเรื่องอะไร
ไอ้หน้าเฮียมานั่งกับกูเนี่ย
เอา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 
โอ๊ย
เอาอะไรเนี่ยป้าแทงผมทำไม
โอ้ทำเรานะกูไม่เอามานี่ปล่อย
เจ๊ต้อยเจ๊ต้อย
โอ้ แม่งเลยดูมันทำฉันเนี่ย
มานี่มานั่งนี่ มานั่งนี่
เดี๋ยวกูจะบอกพี่โนดเลยนะ
อ่ะคุยกันดีๆนั่งคุยกันดี
ชีวิตจริงนะไม่ใช่แบบนี้เลย
อ่ะนั่งกันดีๆป้าเบาๆมามารถอะไร
ช่วยด้วย มากันแล้วเดี๋ยวมากันแล้ว
มารถอะไร
นี่แหละพระสงฆ์พามา
อ่ะมานั่งคุยกัน เอามือมาจะดูดวงให้ เอามือมา
นี่น้อง
จะดูดวงให้
ไม่ดู
นิดเดียวมา
ขอให้นี่ตายเร็วตายเร็วตายเร็ว
เอาด่าตัวเองทำไมล่ะ
กูบอกให้มึงตายไง
อ๋อ
ไม่ใช่คนบ้านกูเลยนะ เดี๋ยวชีวิตจริงก็จะเกิดแล้ว
ป้า ป้าฟังนะ
ให้ดูใจให้ตำรวจมา
ป้ามองหน้าผม ป้าเป็นคนเชื่อคนง่ายนะ
กูไม่เชื่อมึงคนเดียว
อ่ะป้าลองกำมือดิ
ไอสัตว์ไอสัตว์ไอสัตว์
อ่ะกำเลยเนี่ยแสดงว่าป้าเชื่อคนง่าย
ก็มึงบอกให้กูกูก็กลมก็ตั้งใจจะเรียกว่าไอ้สัตว์ไง
เอา ก็ป้าก็ผมผมบอกป้าเชื่อคนง่ายผมให้กำป้าป้ากำเลยอ่ะ
น้องดูมันพูดกันนะเดี๋ยวพี่โนดมา
ดูนะฟังเรื่องดวงนะ
อื
อ
มืเดี๋ยวชีวิตจริงๆเกิดขึ้นแล้ว
ม ฟังเรื่องดวงก่อนนะเงียบก่อนนะเท้าลงก่อนเอาเท้าลงก่อน
ตายเดี๋ยวเลยตายเร็วเลยตายช่วยด้วยมากันแล้ว
เอาเท้า เจ็ดเอาแบมือ
เดี๋ยวพระสงฆ์จัดการแล้ว
แบมือก่อนดูนะ ดวงป้ารัตนา แล้วป้าตอบได้ว่าแม่นหรือไม่แม่น
เดี๋ยวกูจะแทงหน้าเลย
ป้าตอบผมได้เลยว่าแม่นหรือไม่แม่น
กูจะตอบมึงเลยเว้ยไอ้เหี้ย
อ่ะฟังนะ
น้องช่วยด้วย
ดวงป้ารัตนาเนี่ย ฟันบนจะไม่มี แม่นไหม
ปากไอ้นี่คือหี
แม่นไหม
ชีวิตกูกูไม่รักมึงหรอก
แม่นไหม
ไม่แม่นหรอก
ลองยิ้มดิ
ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์
นี่ไงฟันบนไม่เหลือแล้วเนี่ยแม่นมากเลยแม่นตาเห็น
เอ๊ะพี่โนดมาแล้วชีวิตจริงพระสงฆ์จัดการ
แม่นมาตาเห็นเนี่ยฟันบนไม่เหลือแล้วเนี่ย กินข้าวยังจะกินข้าวยัง
เดี๋ยวกินข้าว
อ่าดูดวงกันก่อน เชื่อคนง่ายเราเนี่ยกำมือเนี่ยป้ากำมือเนี่ย
อ่ะ
นี่ไงเชื่อคนง่าย
ไอ้หน้าหีหน้าหีนะ ปล่อยพี่
เดี๋ยวดูดวงให้ก่อนได้ยินไหมเนี่ย
มาแจ๊คนมากันเยอะแล้วเรียกของมาเรียกเนี่ย
มาทำอะไร
มายิงมึงพระสงฆ์บอกเลย
อยากใครแล้ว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 
น้องดูมันทำเจ๊ดิ
ทำอะไรอะ
เดี๋ยวเหอะชีวิตจริงก็จะเกิดขึ้นแล้ว
แบมือก่อนดูดวงให้
ไอ้สัตว์
วันวันๆดวงป้าเนี่ยชอบด่าคนนะ
ชอบด่าไอ้นี่คนเดียว
ถ้าป้าเลิกด่าคนอะไรอะดวงป้าจะดีมากเลยนะ
กูดีก็เพราะมึงเนี่ยคนอื่นเนี่ยกูดีทุกคนเนี่ยกูเหี้ยเพราะมึงคนเดียวจะ
ชีวิตป้าเนี่ย
จะจะชี้ คนบ้านตายเขาบอกแหละ
เถียงปัดคอแล้วอื้อหือ
นี่มันมาทำคอฉันเนี่ย
เฉยๆก่อนดิ
มึงไม่ใช่ชีวิตจริงมึงกูเลยนะไอ้สัตว์เดี๋ยวคนมาแอบยิงมึง
อย่าดูดวงให้เนี่ย อย่าดูดวงให้เนี่ย
โอ้ย
พี่ต้อยมีฟันกัดชาวบ้านไหมพี่ต้อย
โอ้ยมันดึงเราเจ็บเลยเนี่ย
เดี๋ยวแจ้งตำรวจไหมเดี๋ยวหนูเรียกตำรวจให้
มามาเอาเอาดีดีๆกันเดี๋ยวพาไปกินข้าว
กูไม่ดีกับมึงหรอก
กินข้าวไหม
ศักนินรัตดาวาสนาดานในยมาโนรัตนาวัฒนาใส่ลุงเดี๋ยวความจริงก็จะเกิดขึ้นตำรวจมากันเยอะ
ไม่ต้องพูดแล้ว อยู่ข้าวยางป้า
คิวแล้วบ้านกู
แล้วป้าไปหากินเองล่ะ
ไปเดี๋ยวจะไปละ
เอาไปกินที่ไหน
ในห้อง
ไหนห้องไหน
ครัว
อ่ะป้าพาไป
ไปไปพี่เดินไป
ป้าพาไปดีก็ห้องป้า
มึงก็พาไปนู่นสิไป
เอ้า
ไปคนเดียวก็
กูงงกับแกมาแล้วเนี่ย
เดี๋ยวพี่โนดมาละนี่คือความฝันนะ
ป้า น้องๆสองคนนี้เป็นใครอ่ะ ป้า ป้า
เดี๋ยวชี วิตจริงกูก็จะ
ป้าผมได้ยินไหม
กูไม่ได้ยินมึงเลยไอ้เหี้ยนี่มาจริง ๆ ด้วยกูจะเงียบละ
อุ้ยใคร ใครเอาอะไรมาเต็มเลย ซื้อมาทำไมเยอะ
โอ้
เฮ้ย ซื้อมาทำไมเยอะ
อะ
กับข้าวซื้อมาเยอะนะ
ไม่ใช่อันนี้ไอ้
ผลไม้
สองอย่าง
เฮ้ย
โอ้ยเจ็บนะเนี่ย ไอ้สัตว์
เอาแล้ว
โอ้ย
เอาแล้วแกป้าป้ากินข้าวเร็ว ป้า มา
เดี๋ยวพี่โนดอะไรมากันหมดแล้วน่ะ
ป้ามา
ป้าบ๊ายบายก่อน
เออพี่
ป้าบ๊ายบาย
มามา
ไม่ได้ดิพี่เขา